สวัสดีค่ะ
คอนนิจิวะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
TOM SENSei อีคนนี้นะอ่ะ
เอ่อ คนไทยเนี่ย เคยเป็นไหมบางทีก็พูดเสียงเพี้ยนๆแล้วคำเนี่ยมันก็จะไปพ้องกับภาษาอังกฤษเช่นคำว่า
อ๋อ
เอ่อภาษาอีสานคำว่าแลนแลนแลน
แลน
แลนภาษาอีสานเนี่ยแปลว่าวิ่งแลนแลนแลนมันก็จะไปพ้องกับภาษาอังกฤษ
อ๋อ อ๋อ
อ่าที่จะเป็นกริยาช่องที่เท่าไหร่อ่ะ
ช่องช่องช่องสองหรือเปล่า
อ่าช่องสองใช่ไหม
รันแลน รัน
run ran run ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นพ้องกับอ่า ran นะคะ
อืม
ก็ทีนี้มันมีเรื่องเล่าไงว่าแบบเอ่อไฟไหม้ <laughs> ทีนี้
อ๋อ
มีคนไทยไปอยู่คนไทยก็บอก run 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 แล้วเอ่อออกเสียงไงไม่รู้อ่ะฝรั่งเขาไม่เข้าใจทีนี้มันมีคนอีสานไปอยู่ไงนึกออกไหม
อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่าแลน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 ก็คือแลนภาษาอีสานก็คือวิ่งไงแล้วฝรั่งเขาเข้าใจเขาก็รู้เลยว่าให้วิ่งเขาก็วิ่งเลยคราวนี้
อ่า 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 แลน อ่า
เออมันมีคำที่เพี้ยนๆแบบภาษาญี่ปุ่นที่ฟังแล้วเพี้ยนๆเหมือนภาษาไทยไหม เออมีไหมคะ
เออมีนะเยอะเลยเยอะเยอะ
อืม
โอเคอ่ะเช่นคำแรก คำนี้น่าจะได้ยินกันบ่อย
อืม
คีเล
ขี้เลเออขี้เลถ้าภาษาไทยก็คือแบบหน้าตาไม่ดีถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมหน้าตาไม่ดีเราได้ยินขี้เลเดะขี้เลเดะอะไรเงี้ยภาษา
คีเลเนะเนะอ่า
เราก็จะแบบเป็นเหมือนว่าเอามาล้อเลียนขี้เลเดะขี้เลเดะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อุ้ยขี้เลจังเลยเนี่ยนะ
เออประมาณนั้นอ่ะ
นะคุณผู้ชมขี้เลจังเลยเนี่ยนะอ่า
อ่านะคะ
ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่า
<laughs> แล้ว อ่าแล้วยังไงแล้วไง
อ่ะจริงๆขี้เหร่แปลว่าสวย
อืม
สวยหรือสะอาดก็ได้
อืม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 
อ่านะแต่ถ้าเกี่ยวกับคนเนาะก็น่าจะแปลว่าสวยจะดีกว่าเนาะอ่าสะอาดก็ได้เนาะสะอาดสะอาดหมายถึงว่าห้องอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ห้องสะอาดอ่าที่ตรงนั้นสะอาดอ่า
อืม
โอเค
ก็คือมันใช้รวมได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของเลยเหรอคิเลเดคิเลเนี่ย อ๋อ
เอ่อขี้เหร่เช่นคนใส่เสื้อสะอาดสะอาดก็ดูขี้เหร่ก็ได้เนาะ
อืมอืมอืม อืมคิเลคนใส่เสื้อสะอาดสะอาด
ใช่ลักษณะภายนอกเนี่ยเนาะ
อ่ะ เราจะพูดเป็นประโยคไงคะวันนี้คุณใส่เสื้อสะอาดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าไง
อ่า คิเลนะชัตสึเดสเนะ
อืมอืม
คิเลนะชัตสึเดสเนะ
อือหือ
อ่าแปลว่าเสื้อสวยนะ
อืม ถ้าจะชมวันนี้เสื้อสวยจังเลย
คิเรเดสเน่
เพี้ย ว่าฉันขี้เหร่เหรอ
ฮะบ้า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 
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่า
อ๋อก็คือแปลว่าเสื้อสวยนะคะ
อ่าเสื้อสวยเสื้อสวย
อ่าแล้วมีคำไหนอีกไหมคะ
อืม อ๋อมีมีเช่น ฮาซามิ ฮาซามิ
อันนี้ไม่ไม่คุ้นไม่ไม่เคยได้ยิน
โอ้โหใช่ใช่ถ้าเพี้ยนเนาะถ้าฟังเป็นเพี้ยนเป็น ค่อยๆค่อยๆอ่านทีละคำหาสามี
อ๋อหาหาสามีอืมหาสามี
อ่ะมันเป็นวิธีการท่องศัพท์ของเด็กศิษย์ญี่ปุ่นเนาะคนเรียนญี่ปุ่นเนาะเวลาจำศัพท์ให้มันง่ายขึ้นอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ
อืม อืมอืม
อย่างอย่างเนี่ยคำเนี้ยอันนี้สารภาพเลยว่าตอนเรียนเนี่ย <laughs> ผมจำคำนี้เลยหาสามีผมจำได้เลย อ่ะความหมายนะฮาซามิแปลว่ากรรไกร
อ่า กรรไกรหาสามี
ใช่ใช่
หาสามีจะไหมนะคะง่ายๆเลยหาสามีเออหาสามีวันนี้จะไปหาสามีที่บนตู้
อ่า
<laughs> หาสามีบนตู้
ไม่ไม่ใช่พระไม่ใช่พระ
ไม่ใช่ไงก็กรรไกรอยู่บนตู้ไงคะหาสามีอยู่บนตู้นะคะอืม
อ่า โอเคอ่ะก็คำที่สองเนาะ
อือหือ
ฮาซามิ
อืมค่ะมีอีกไหมคะ
อืมอ่ะมีอีกคำหนึ่ง คังโคคุ คังโคคุ
อือหือ
อ่า
ถ้าช้า
ฟังแล้ว ฟังแล้วงงเนาะมันมันเพี้ยนเป็นยังไงเนาะอ่ะ
ๆเออ งงไง
โอเคค่อยๆนะ คางคก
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 อือหือ คางคก <laughs> เอาง่ายๆเลยคางคก
ถ้าถ้าบอกความหมายไปจะโดนดราม่าอยู่เนี่ย
แปลว่าอะไรคะ
คังโคคุแปลว่าเกาหลีใต้
อืม
ประเทศเกาหลีใต้นะอ่า
ประเทศเกาหลีใต้คางคกคุ
อ่า คังโคคุ
อือหือ
อ่า มันจำศัพท์ง่ายเนาะคังคก
อืม
อ๋อเกาหลีได้ยินปุ๊บมันเกาหลีหรือเปล่าเหมือนที่เคยท่องศัพท์มาอ่ามันจะจำศัพท์ได้มากได้ได้ง่ายขึ้น
อืมอืม
อ่าโอเคอันนี้คือสามคำเนาะสามคำ อ่าที่เสียงมาเสียงจากภาษาญี่ปุ่นมันจะออกเพี้ยนๆเป็นภาษาไทย
อืม
อ่าเดี๋ยวรอติดตามว่ามันยังมีอีก
โอเคค่ะได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะออกทะเลไปไกลไม่มีสาระสำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดชอบคลิปของเรานะคะก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง
TOM SEI
วันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย